าง
เหตุผลทำไมถึงทำธุรกิจ Nu Skin นะก็ ความจริงนี่นะฮะสามีเป็นคนสนับสนุนให้มาทำ เพราะย้อนกลับมาคิดคิดว่า ตอนนั้นสามีมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็คง มีในใจแล้วว่าหลังจากที่เขาไปแล้วเราจะอยู่คนเดียวยังไงใช่ไหมคะ คิดว่านั่นคือเหตุผลที่เขาพยายามสนับสนุนทุกอย่างแล้วตัวเองพอเข้ามาก็ขอบคุณคุณลิลลี่ที่พยายามชวนให้เข้ามา บินไปอเมริกาสองสามเที่ยวเพื่อศึกษาจริงว่าธุรกิจนี้คืออะไรแล้วตอนที่ทำตอนนั้นนะคะ มันไม่ใช่แค่ฟังแล้วเลื่อนลอยอ่านหนังสือเยอะมาก Wave three the best you can be in เอ็ม แอล เอ็ม คือหนังสือของ Richard Poe นี่หนังสือเกี่ยวกับ Network Marketing ธุรกิจอันนี้เรียกอย่างว่า เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing เลยทำให้ลึกซึ้งนะเข้าใจว่าโอ้นี่มันเป็นกลยุทธ์การตลาดที่สุดยอดมาก ตอนทำตอนแรก พูดจริงๆคนส่วนมากไม่สนับสนุนนะคะเราโดยเฉพาะช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้วพอเราลุกมาทำเนี่ย หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ ทุกอย่างก็พร้อม ทำไมอายุขนาดนี้ไม่ไปเที่ยวยังมาทำงานทำไมจะงกไปถึงไหนนะคะก็ มันเป็นปัญหาของเราที่ไม่สามารถจะอธิบายเขาเข้าใจได้ซึ่งเราไม่โทษคนอื่นมันต้องโทษตัวเอง แต่สิ่งที่ทำและยังทำต่อเนื่องอยู่ บอกได้เลยว่าธุรกิจนี้ หนึ่ง ช่วยให้เราพัฒนาตัวเอง จากอดีตที่เป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีนิสัยเสียมากแล้วก็ หยิ่งยโสพูดง่ายๆนะตอนนี้รู้จัก humble คือรู้จัก รู้จักที่จะ อ่อนน้อมถ่อมตนเพราะเป็นธุรกิจที่มันฝึกให้เราต้องรู้จักได้คุยกับคนค่ะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากทำไม่นานมีสามีเสีย ตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้านะคะ สิ่งที่เกิดคือ เรา อยู่ได้ โดยไม่เหงาและ มันได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง นะคะเป็นธุรกิจที่ มันง่ายๆอ่ะขอให้แค่ลุกเข้ามาเข้ามาศึกษามีระบบทุกอย่างแล้วรู้จักคนเยอะมากแล้ว สินค้าดีมากสุขภาพก็ดีนะคะผิวพรรณทุกคนก็ชมว่าสวยสวยหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้ก็โอเคเขาว่าสวยเราก็สวยนะคะบอกบอกได้เลยว่าคุ้มค่าที่สุดในการตัดสินใจทำธุรกิจ Nu Skin มา ยี่สิบกว่าปีค่ะ
ขอบคุณค่ะ